เลย800 ปีเวลามันชำรุดทรุดโทรมเวลาคนมาซ่อมเขาไม่รู้ เขาทำตามอำเภอใจว่าฉันนี่เป็นขุนฉันนี่เป็นหลวงฉันนี่เป็นพระยาฉันจะทำยังไงก็ได้ตังค์ของฉันน่ะใช่ไหมแต่มันทำใหญ่ได้เนี่ยมันตรงนี้ใหญ่จนเกิน เห็นไหมครับด้านนี้มีไหมครับไม่มีเห็นไหมครับ1 2 3นี่องค์ร่วมเห็นไหม องค์ร่วม เพราะฉะนั้นด้านหนึ่งมันจะมี9อะไรนั่นเองไงมันไม่ถึง10แต่ในยะมันต้องเป็น10เพราะอะไรเพราะบารมี30ทัศ เห็นไหม นี่ด้านนี้ก็9ด้านนี้10อันนี้ครบเลย10แต่ไม่เท่ากันเห็นไหมครับ ไม่เท่ากันเพราะอะไรเพราะเขาไม่รู้ ถ้ารู้มันต้องทำให้สูงเท่ากันระดับอะไรเท่ากันหมดเหมือนกันหมดมันเป็นเถาอะ1 2 3 3องค์เนี่ยมันเป็นเถา
ที่เขาเรียกเจดีย์สามเถาใช่ไหมครับ
เจดีย์3เถาก็จะเรียกเจดีย์เถาก็ได้เถาละ 3 องค์
เจดีย์เถา อืมครับผม
เถาละ3องค์ลูก เห็นไหมครับนั่นนี่10เห็นไหม เอาทีนี้มาในร่มหน่อย จะชี้ให้เห็นไม่มีที่ร่มมายืนเลยอยู่ในนี้ดีกว่า มหาเจดีย์ศรีธรรมราช หรือหมู่มหาเจดีย์แห่งตามกลลิง นะครับ หรือหมู่มหาเจดีย์แห่งจิตตนครที่ผมใช้นามเรียกอย่างนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของพระอภิธรรมด้วย ประสบเหมาะด้วย นะครับเอาเลยเอาตั้งแต่ข้างล่างลูก เข้ามาตรงนี้ เจดีย์องค์เล็ก เรียกว่าบารมี ทานบารมีศีลบารมีเนกขัมมะบารมี นะครับ แล้วก็อธิษฐานบารมีสัจจะบารมีปัญญาบารมี ก็เรียกว่าบารมี10บารมี10ก็เรียกว่าบารมีธรรมดาก็เรียกว่าขั้นปกติ นะครับขั้นปกติ ขั้นที่สองเรียกว่าขั้นกว่าก็คือขั้นแดนภาษาอังกฤษนะขั้นกว่าใช่ไหมขั้นที่สองคือโต ขั้นที่สามนุก็เติม ES สูงสุดเพราะฉะนั้นสามขั้นใน1 2 3นี่ก็เรียกว่าบารมี30ทัศก่อนที่จะขึ้นสู่พระโพธิญาณของความเป็นพระโพธิสัตว์ทั้งหลาย ใครก็ตามที่ต้องการจะเป็นพระพุทธเจ้า ต้องบำเพ็ญบารมีให้ได้บารมี30ทัศที่เขาสวดกันอยู่1 2 3กว่าจะขึ้นสู่พระโพธิญาณ เข้าใจไหมอย่างนี้ ปากกว้าง30 วา ปากของระฆังด้วย องค์เจดีย์ด้วยคือ30ด้านละ30 32แถว มัน60ถ้า4แถว80มันสี่ด้านมันสี่แถวใช่ไหมของเดิมมันต้องสี่แถวเพราะว่าเขาสร้างหมู่มหาเจดีย์ยังไม่มีวิหาร ยังไม่มีวิหารมาก่อน ก็สร้างเจดีย์องค์กลาง5องค์เห็นไหมครับองค์กลาง1เจดีย์มุม4เป็น5องค์ข้างล่าง89จะว่าจะ89 116องค์ เอา80บวกกับ36ดูกับเท่าไหร่ 116บวกกับข้างบนอีก5 121นี่คือจิตในพระพุทธศาสนาเรียกว่าจิตตนคร แต่ถ้าจิต89ก็คือจิตปกติธรรมดานะครับด้านนี้ข้างนอก80ตรงกลาง9 89เขาเล่นตัวเลข เขาเล่นตัวเลขคือเขาสอนสองอย่างสอนเรื่องจิตจิตมี89กับ121อย่างพิสดารในพระอภิธรรม นะในพระอภิธรรม วันกว่าจะขึ้นสู่พระโพธิญาณพระโพธิญาณผมบอกแล้วตะกี้ว่าสูงเท่าไหร่ครับ37 วา ก็คือหลักธรรมในพระพุทธศาสนาทั้ง 84,000 ธรรมพระธรรมขันธ์มันอยู่ในนั้นทั้งหมด อยู่ในสติปัฏฐาน4อยู่ในสัมมัปปธาน4อยู่ใน อิทธิบาท4 สามอย่างนี้อย่างละ4 4เท่ากับเท่าไหร่ครับ12 12บวกด้วยพละธรรมเท่าไหร่ครับ5อินทรีย์ธรรม5อินทรีย์ธรรมพละธรรมอีก10เป็นเท่าไหร่ครับ เป็นเท่าไหร่12กับ22 22บวกกับโพชฌงค์7เป็นเท่าไหร่29 29บวกกับอริยมรรคทางเดินสู่พระพุทธความเป็นพระพุทธศาสนาความเป็นพระนิพพาน อีก8เท่าไหร่ครับ37 37นี่แหละคือความสูงของพระธาตุ37 วา เขาถ่ายทอดเอาไว้ที่ไหนเขาถ่ายทอดเอาไว้ที่บัวถลาทั้ง4ชั้นบนองค์พระบรมธาตุเสียดายไม่ได้ขึ้นไป จะนับไปเห็นเลย4ชั้น1 2 3 4แล้วจะมีลูกแก้ว ลูกแก้ว3ลูกมันกับกำไลมือลูก กำไลมือนะครับ นี่ผมเอาหมดตำรามาหรือเปล่า จะชี้ให้เห็นโอ้ผมตามมาว่าผมไปบรรยายพิเศษและดร.ปิยะแค่เลิกก็ที มาดูนะนี่บัวถลา4ชั้น1 2 3 4นี่ก็นี่มีลูกแก้วลูกแก้ว3ลูก ลูกแก้ว3ลูกนี้บัวถลารองรับทั้งหมดชั้นที่1สติปัฏฐาน4ชั้นที่2สัมมัปปธาน4เพียร4ชั้นที่3ชั้นที่3นี้ก็คืออิทธิบาท4คุณธรรมแห่งความสำเร็จ3อย่างนี้ก็มหาศาลแล้ว12ข้อนี้3ข้อธรรมใหญ่แต่12ข้อธรรมย่อย บวกกับ อินทรีย์5กับพละ5อินทรีย์5พละ5นี่คือตั้งแต่บัวถลาชั้นนี้ไปจนถึงโป่งเท่ากับ10 วา เพราะอินทรีย์5พละ5ก็คือ10อินทรีย์แปลว่าความเป็นใหญ่นี่ใหญ่ไหมครับโป่งพระธาตุใหญ่มีกำลังไหมครับมีกำลังพระพละธรรมกับอินทรีย์ธรรมคือโป่งพระธาตุที่สามารถรับประโยชน์กันได้เห็นไหม เห็นไหมคนโบราณเขาแนวคิดของเขา ทีนี้มาดูว่าโพชฌงค์อยู่ตรงไหน โพชฌงค์มันอยู่เล่นตัวเลข ปล้องจะไหนมันมี53ปล้อง บางคนว่า54บางคนว่า52เขาเขียน ผมไม่เถียง แต่ตามจริงๆมันมี54 53ปล้อง เพราะว่ามันมีบัวตลาชั้นล่างเห็นไหมครับเป็นสี่เหลี่ยมเป็นวงกลมอ่ะนั่นบัวตลาที่เลยสีแดงมาแต่ข้างบนมัน53ปล้องแต่ข้างบนมีบัวปิดอยู่อีกปล้องหนึ่งเป็นบัวปิด จิตและเจตสิกจิต1เจตสิก52รวมเท่ากับ53จิตเกิดเจตสิกเกิดจิตดับเจตสิกดับ จิตเกิดในขณะใดเจตสิกเกิดในขณะนั้น จิตหน่วงอารมณ์ใดเป็นอารมณ์เจตสิกก็หน่วงอารมณ์นั้นเพราะจิตและเจตสิกมันสัมปยุตต่อกัน ในพระพุทธศาสนาคือมันประกอบร่วมกันได้หมด วันจิตและเจตสิกคือจำนวนปล้องเท่าไหร่ แต่จิตมี89กับ121แต่เจตสิกมี52ตายตัวเลยเจตสิก52พระเจ้าตรัสเอาไว้พระอนุรุทธ52รวมแล้วเท่ากับ53เพราะงั้น53ปล้องคือจำนวนก็เรียกว่าเตปัญญาสะภาษาบาลีเตแปลว่า3ปัญญาสะแปลว่า50ธรรมะ53ประการ คือจิตและเจตสิกก็คือ ส่วนที่เป็นยอดพระธาตุ ส่วนที่เป็นรูปนี่ผมหาไม่พบ แต่ผมถือว่ารูปมันจะมีอยู่สองประเภท ก็คือหนึ่งมหาภูตรูปธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ สองอุปาทายรูปคือรูปแห่งการอุปก็เรียกว่าไปยึดมั่นถือมั่นในเรื่องของรูปนะทั้งหมดนั้นนะมันมีอยู่10รวมแล้วเท่ากับ11กอง ผมไปพบอยู่บนฐานข้างบน เขาเป็นลูกแก้วอยู่11ลูก ที่อยู่ใต้ฐานของกลงแก้ว นั่นคือสัญลักษณ์ของรูป11กองแต่รูปมันมี28ในพระพุทธศาสนา ทีนี้นิพพานหนึ่งอยู่ข้างบนยอดสุดๆเพราะงั้นจิตเจตสิกรูปนิพพาน คือเรื่องของพระอภิธรรมที่เราไปฟังสวดในงานศพ อภิธรรมเจ็ดคัมภีร์นี่มันอยู่ในเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานเพราะฉะนั้นปริยอดคือตัว อะไรครับตัวพระอภิธรรม ทีนี้ตรงกลางเลยผมหาอยู่ตั้งนานว่ามันอยู่ตรงไหน ตัวบัลลังก์เราเรียกหัมมิกาลูกมาดู นะครับที่เป็นลูกถ้วยนะครับมันมีเสาอยู่ข้างละ4เสา ใช่ไหม1 2คู่1 1 2คู่1 1 2คู่1 1 2คู่1และตรงกลางเป็นรูปอะไรครับ รูปวงกลม นี่แหละที่อาจารย์สุชีพปุญญานุภาพว่าลีลาการปรินิพพานของพระพุทธเจ้าที่ท่านเขียนมาในพระไตรปิฎกเล่มเดียวจาก45เล่ม สุดยอดอาจารย์สุชีพ นี่คือการปรินิพพานของพระพุทธเจ้า ตอนนั้นพระอานนท์สงสัย พระองค์ไม่ได้ตรัสอะไรเลยพระองค์ทรงเข้า ฌานสมาบัติ8พอเข้าฌานสมาบัติ8เนี่ยพระอนุรุทธก็ดังดูวาระจิตของพระพุทธเจ้าพระอานนท์ก็ทูลถามว่าท่านอนุรุทธตอนนี้พระพุทธองค์นิพพานแล้วหรือยัง บอกยังไม่นิพพานท่านกำลังเข้าสัญญาเวทยิตานิโรธอยู่ คือดับสัญญาดับสังขาร ก็คือเข้าปฐมฌาน ทุติยฌานเสาที่สองตติยฌานเสาที่สาม จตุตฌานเสาที่สี่แล้วข้ามมาควายอารูปฌาน อากาสาเนวสัญญาได้ไปจนถึงข้อที่สี่แล้วก็ดับสัญญา ดับสังขารก็เรียกว่า สัญญาเวทยิตานิโรธ เขาเรียกทั้งหมดนี้รวมว่าอนุบุพพวิหารธรรม9รูปฌาน4อรูปฌาน4แล้วก็ดับสัญญาสังขารอีกหนึ่ง รวมแล้วเท่ากับ9ก็เรียกว่าอนุบุพพวิหารธรรม9การดับขันธนิพพานของพระเจ้าดับขันธ์อยู่ระหว่างรูปฌานกับอรูปฌาน ตัวนี้จึงเป็นบัลลังก์เป็นตัวสมาธิ ตัวปรียอด
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันแล้วนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องคนอวดดีกับโบวี่ช่างไทยครับผม